เสียแพ้ครูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วกับช่องดับเบิ้ลทีชวนชิมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวงาน งานนี้ยังบ่รู้ เอิ้นว่าถึก มากับเพื่อนค่ะ มากับเพื่อนค่ะอ้าว Olá มาจ้าเพิ่งจะซื้อบัตรเขามาค่ะ เขาฉีกไว้อันส่วนหนึ่งเมื่อกี้เขาแจกเสื้อค่ะพี่น้องจ้า
บอกเขาวางไหนพี่
อ่าเฮียฟรี yes แค่ฟรี you you give เพิ่นบ่เอา จ้าไปพร้อมแล้วเขาไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศในงานค่ะ เมื่อกี้ติ๊กก็เดินเข้าประตูผ่านประตูเข้ามาแล้วค่ะ นี่บรรยากาศในงานนะคะ หน้าตาของ เอ่อคนโปรตุเกสนะคะ ไปขอไป เดินไปขออีกครั้งหนึ่ง
จำได้
เขาจำว่าได้ไปโต๊ะใหม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านไป บังเอิญว่าในงานเขามีการแจกเสื้อเชิ้ตคนละตัวนะคะสำหรับแขกที่มาร่วมงานจากทุกคน ก็เลยจะไปขอมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ ขอมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งไปฝากหมู่พอดีหมู่บ่ได้มาผู้หนึ่ง อัน มื้ออื่นเพิ่นบ่ได้หยุดก็เอ่อบ่ได้หยุดคือกันกับติ๊กจ้าเพิ่นก็เลยมาบ่ได้ย่านไปเฮ็ดงานบ่ได้นะจ้าพอดีว่าติ๊กกับเพื่อนมีวันหยุดมื้ออื่นก็เลยมาเที่ยวได้นี่ค่ะเสื้อไปฝากเพื่อนเข้าไปหาถุงปะ ไปค่ะ พร้อมแล้วเข้าไปย่างไปเบิ่งบรรยากาศในงานพร้อมกันค่ะ เออ อันนี้ของโต นี่ค่ะ Olá นี่งานเขาก็มี กิจกรรม มากมายให้เด็กน้อยเล่น สะพานค่ะ เราจะเดินขึ้นสะพานข้ามสะพานไป จิบเบียร์สดเย็นๆหน้าคอนเสิร์ตนะคะ มันมีคอนเสิร์ตจ้ะพี่น้องจ๋าพอดีว่ามีพี่สาวกับพี่ชายแล้วไปนั่ง รออยู่หน้าเวทีแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันค่ะนี่ อันนี้
นี่ที่ซื้อซาลาเปาไปฝากไอ้เขียว
เออขากลับกันค่อยซื้อเฮา มาเที่ยวก็ยังคิดถึงเพื่อนนะจ๊ะ นี่จ้าบรรยากาศคนโปรตุเกสเขาออกมาสังสรรค์ออกมาเที่ยวยามแลงค่ะ นี่จ้าบรรยากาศ พอดีว่ามื้ออื่นเป็นวันหยุดค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยมา เที่ยวได้มาเปิดหูเปิดตาได้จ้า งานโอเปร่าหรือเปล่า <laughs> งานโอเปร่าคนแก่
A gente vai. Não é que depois vamos esquecer <laughs> outra vez. Podem contar com a gente. Não tem passar a fila.
คนหลากหลายค่ะ มากหน้าหลากหลากหลาย มากหน้าหลายตา อันนี้ก็เขามีกิจกรรมปั่นจักรยาน อะหยัง
มึงติดตาม
เห็นอยู่ งานโอเปร่าร้อง <laughs> ร้องเพลงคลอ แกบอกว่าอยู่หน้าคนหน้าลานเบียร์สดอ่ะ นี่เขาเอาม้ามาโชว์ด้วย เขามีมีอ่า เดี๋ยวดูฟาร์มม้าดิ ว่าแม่นม้างัวยักษ์ <laughs> เฮ้ยงัวงัวเพิ่นว่ะงัวตัวใหญ่แห้งว่ะงัวยักษ์ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาชมรอบๆบรรยากาศในงานนะจ๊ะบ่รู้คือกันว่าเขาเฮ็ดอีหยังเนี่ยจ้ะบ่รู้ว่าเขามีซุ้มอีหยังแน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ
เขาแจกฟรีหมดบอกว่า
เขาก็แจกก็ไงเข้าใจแล้วเขาก็แจกเบิดละนั่นเด้ อ้าว
เสียฟรี
อิ่มแล้วเหรอเวียจะลงไปไหน
เสียฟรีไปเอาปะ
เออไปเอา
ก็ตตรงที่เขาขายตั๋วไง
เอาไปได้ไปยายเขียวทั้งตัวหนึ่งคน
เหรอ
ขายตั๋วเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเข้าประตูใช่ไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายอ่ะเขาจะมีซุ้มสองซุ้มอ่ะแจกเสื้อฟรี
เออพี่เห็นอยู่ เออไปไปเอาไปเอา
ไป
อ้าว
ต้องเอาตั๋วไปโชว์ปะ
บ่บ่ไม่ได้เอา
ไม่ไม่ไม่
ย่างไปขวาเอาเลย
คือ คือเขารู้อยู่แล้วว่าเราเข้างานได้ต้องมีตั๋วใช่ไหมล่ะเขาก็ให้ฟรีเลย
พี่เห็นคนพี่เขาพี่บอกว่าพี่เขาว่าแจกฟรีเขาแบบฟรีซะ
ใช่นี่ไง ตอนแรกเขาให้ L ก็เลยถามเขาว่ามีไซส์ M ไหมเขาก็เลยเปลี่ยนให้ก็ได้ถ้าแจก
ยายเขียวบ่มา
ยายแจ๋วแกพรุ่งนี้แกไม่ได้หยุดแกกลัวมากลับดึกไง แกเลยมา
โอ้ยน่าจะมาครั้งหนึ่งอะ
มาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งง่วงอยาก เดี๋ยวเดินตามไปก็ได้เอา ว่ามันไปก็แล้ว นี่จ้า งัวพัน งัวอย่างเจนมันคือมันคือตู้แท้ <laughs> เขางานโชว์ฟาร์มวัววัวพันธุ์ค่ะทุกคนใหญ่มาก นี่จ้างัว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 
เพราะมันวนหัวอีก
เอ้ยเขาล่ามไว้อยู่ มันใหญ่มากเลยอ่ะ มันเป็นวัวพันธุ์เจน พันธุ์อะไรไม่รู้ นี่ ใครรู้จักพันธุ์วัวเอ่อประเภทนี้บอกทีนะคะ <laughs> ติ๊กบ่หูจักเลยแต่มันโตใหญ่แห้งอ่ะเออนี่ตัวผู้ มันตื่นคนได้เจนเขาล่ามแบบข้อสันบ่ให้มันดิ้นเลยอ่ะ ตัวเออ ผูกแบบรัดแล้วมันสิกินน้ำมันกินไม่ได้อ่ะ นี่จ้าวัว เหมือนวัวกระทิงอ่ะ นะเหมือนวัวกระทิงที่เขาแบบ วันนี้เอาลูกมาชมวัวน้ำแหม่บ่ย่านแบบวัวมันมีเห็บมีหมัดป่าวะ นี่ค่ะ คอกนี่ประมาณเจ็ดตัวอะวัวพันธุ์ วัวบ้านเขาตัวใหญ่มาก เอองานฟาร์มงานโชว์วัวแน่เลยเนี่ยมหกรรมวัว มันเป็นวัวกระทิงอ่ะเจน เนี่ย ใครรู้จักบอกทีค่ะ เพราะว่าติ๊กมาเองติ๊กก็ยังไม่รู้จักเนาะ <laughs> พาพี่พาน้องมาบึง มาบึงน้ำกันแต่ว่าบ่หูจักบอกบ่ถึกเลยค่ะ ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์มาได้จ้า นี่เด้อพามาเบิ่งอันบรรยากาศงานฟาร์มงัวงัวสวย เหมือนเหมือนบ้านเราก็งานอันโชว์วิ่งควายอยู่ชลบุรีนะ อันนี้ก็งัวนะงานโชว์งัวสวยงาม ไปเดี๋ยวพาเดี๋ยวติ๊กพาไปเบิ่งบรรยากาศในฟาร์มงัวจ้ะพี่น้อง งัวเขาเจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยงามคัก งัวงัวฝรั่งพี่น้องตาแดงเด้ งัวฝรั่ง อ๋องัวกินหัวอาหาร เวลา งัวกินงัวกินหัวอาหารพี่น้อง งัวเลี้ยง เหมือนเขาเป็นงานตลาดวัวน่ะ ว่าบ่ เออ ตลาดวัวซื้อวัวพันธุ์น่ะ พี่น้องงัวหลายคักค่ะเบิ่งเอา ไปพี่น้องบ่ไหวแล้วค่ะ ออกพาออกมาข้างนอกละเพิ่นกับมาเที่ยวเนาะ เอาไปย้ำเห็นเห็นเห็นมูพี่อยากไอจับมือกันเนาะ This is
เก้า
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 เก้าได้อยู่ดีก็ดู
<laughs> you you go I come <laughs> ถามเนปาลเพื่อนเนปาลค่ะ เพื่อนเนปาลถามว่าเขาเอิ้นอหย่างภาษาเนปาลเก้าบ่แม่นบ่บุ <laughs> เว้ากันบ่รู้เรื่อง
ว่าหน้าตาดีใช่ไหม
เออ ธรรมดาคนเฮาเนาะ นี่ น่าจะเป็นตลาดโชว์วัว พี่น้อง งานตลาดงานโชว์แบบ งานตลาดวัวน่ะ
แม่แล้วก็ไม่รู้ปัน
แม่นมันเป็นเหมือนประจำปีอ่ะ นี่ มีรูปปั้นพร้อม งานโชว์งัว งัวสวยงามค่ะ เด้อสาวโปรตุเกสเซ็กซี่ค่ะ <laughs> น่าจะเป็นทอมดี้
ลงบุญนาเที่ยวกว่าอีก
อืม อ้าวไปเบิ่งร้านเบียร์ก่อน
เดี๋ยวถามพี่แก้ว
แล้วสิมาง่ายปะล่ะ ตอนละมาแล้วก็บ่ไปเอาเนาะ
ไปไปหาเราก่อนคอยพักกันยาม
เดี๋ยวไปรับพี่ เอ่อ พี่แก้วกับพี่ชัยก่อนจ้ะพี่น้องแล้วค่อยไปพร้อมกันไหม
บอกไงได้ลากไอ้ ลำโพงอันนั้นเลยวะ
นักร้องรุ่นแบบรุ่นรุ่นไอ้นั่นน่ะ Impossible อะนักร้องรุ่น Impossible อะแต่งชุดอย่างเงี้ยใช่เลยอะ <laughs> เสื้อก็ไม่ใส่อะเสื้อในอะ <laughs> เสื้อข้างในก็ไม่ใส่
จบแล้ว
รอขึ้นมาเดี๋ยวคิมี
เขาเปลี่ยนที่ท่านั่นเอาเปลี่ยนแต่ว่าจักโตแล้วซึ่งอยู่เทิงๆเวที
โอ้พระเจ้า
ปลาข้าวยามเหมือนก็
มีร้านสเต็กด้วย ร้านอาหาร เหมือนเขาสั่ง
โอ้ขนมปังเฮ้ยบ่แม่นสเต็ก
ก็มันเป็นร้านเบียร์แล้วเขาฝรั่งเขากินเบียร์กับขนมปังเนาะ
ไปเอาหยังอีกล่ะ ยัก
เพื่อนจัดให้เพื่อนหน่อยแล้ว มาเที่ยวงานมหกรรม อ่า ไม่แน่ใจเรียกงานอะไรนะคะ งานกาชาดหรือเปล่า <laughs> มาฟังเพลงจ้า บรรยากาศดีค่ะ จิบเบียร์เย็นๆ
คนละอัน
เวอร์บับ
คนละยี่ห้อ
<laughs> ให้ดูด
โอ้ยเวลาบ่คันเลย
มามามาตักตักตัก
Tu deixas a calçada,
अगाडि जाऊँ है।
caminhas insegura até aquela casa.